กราบสวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถ เวฟ100นะครับพี่ S เนาะเวฟ100 S ตัวนี้เป็นตัวรุ่น ไม่ใช่รุ่นแรกนะพี่ ตัวนี้ก็จะมีดิสหน้าแล้วเนาะจะมีดิสหน้าเป็นดิสเบรกนะครับพี่ตัวนี้คือ ให้สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านเลยเนาะสำหรับที่เอาไปขี่ จ่ายตลาดหรือว่าไปขี่รับประทานเหล้านะพี่นะ แนะนำคันนี้ไว้หนึ่งคันนะพี่แล้วคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะ ภาษีขาดเกินนะพี่ภาษีขาดเกิน3 ปีแล้วตั้งแต่ปี 6162 แล้วนะครับพี่ ประมาณนี้ครับเอาวนดูรถเลยครับพี่ รถเดิมๆแห้งๆครับพี่รถบ้านๆนะครับขายตามสภาพนะครับ รถคันนี้แบตเตอรี่ไม่มีนะครับพี่แบตเตอรี่ไม่มีแล้วก็ แบตเตอรี่ไม่มีแต่ว่าเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะ แต่ว่าระบบไฟไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะพี่แต่ว่าแบตมันค่อนข้างที่จะ ไม่มีเลยเนาะ แต่รถดีพี่รถดีรถสวยคันนี้รถดีรถสวย เบาะกุญแจดอกเดียวเบาะก็เปิดได้นะพี่ นี่ ด้านในสวยๆเลยครับพี่มาดู อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นกล่องใส่เครื่องมือของเขานะครับพี่น็อตเนิร์ดยังเดิมเนาะ โอ้น้ำมันเกือบเต็มถังเลย ประมาณนี้นะครับ น็อตเนิร์ดเดิมเลยพี่ มันเป็นรถบ้านนะพี่รถบ้านรถผู้หญิงใช้เนาะรถผู้หญิงใช้คันนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เขาขายมาเนี่ยเพราะว่าเขาไปออกรถ สตาร์ทมือสตาร์ทมือนะครับพี่ แบบสตาร์ทปุ๊บขี่ได้ปั๊บเลยประมาณนี้เนาะแบบยกตีนขึ้นไม่ต้องใส่เกียร์นะพี่เขาเรียกว่ารถออโต้ออโต้เนาะเจ้าของเขาได้ไปซื้อมาใหม่นะครับก็เลยขายคันนี้มาให้ คันนี้ เครื่องดีน้ำมันเครื่องถ่ายให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ เครื่องดีจริงๆ สำหรับคันนี้นะพี่ รถคันนี้นะครับพี่ไม่มีหอนไม่มีควันควันไม่ไหลนะพี่เครื่องดีเนาะ ต้องบอกไว้เลย เครื่องดีมากนะพี่ราคา10,000 กว่าบาทนะครับพี่สำหรับ คนที่เอาไปใช้งานเนาะแล้วก็ตำหนินะพี่มีตำหนิหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ มีแตกออกไปนะครับนิดหน่อยนะครับพี่ ต้องบอกไว้ก่อน แต่รถสวยเลยทีเดียวพี่รถสวยแห้งๆเดิมๆนะพี่แห้งๆเดิมๆ ไฟหน้าใช้งานได้ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะพี่เนี่ยทั้งคู่เลยแต่ว่าแบตมันไม่มีเนาะ แบตมันไม่มี น่ะมันก็จะออกอยู่นะพี่เห็นไหม ไหนเปล่า แต่แบตมันไม่มีดูข้างนี้ เห็นไหมพี่ คือแบตมันไม่มีเนาะแบตไม่มีต้องบอกงี้ ก็ไปซื้อแบตใส่กันเอาเองนะครับพี่ส่วนรถ ที่ผมเอามานำเสนอขายเนี่ยเป็นของ Honda นะพี่ชื่อเจ้าเวฟ 100S นะครับอ้าว ตัวไม่ใช่ตัวแรกนะพี่ตัวที่ ทีหลังตัวแรกแล้วกันเนาะ นี่พี่ควันไม่ไหลนะ โอเคนะพี่ควันไม่มีไหลเลยเนาะเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยพี่สำหรับราคา10,000 กว่าบาทเนาะ10,000 กว่าบาทใช้งานเป็นปี2 ปี3 ปีก็ไม่พังนะพี่ถ้าเราเข้าใจขี่มันเนาะ แต่เวฟร้อยเนี่ยอาศัยว่าขี่ง่าย อาศัยว่าขี่ง่ายขี่ตามหมู่บ้านเนาะใครที่จะซื้อเอาไปให้ลูกขับไปโรงเรียนอะไรก็ติดต่อมาได้นะพี่หรือว่าจะไปใช้งาน จะเอาไปซื้อไปทำงานก็ติดต่อมาได้นะพี่รถมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนเลยรถมีเล่มเอกสารครบเลยนะครับพี่เล่มเขียวแผ่นป้ายทะเบียนใบโอนขนส่งใบมอบอำนาจนะครับพี่บัตรประชาชนเจ้าของคนเดิมเนาะมีครบเลยนะครับพี่สำหรับเวฟร้อยเนาะอ่ะวนดูรถอีกหนึ่งรอบนะพี่ผมจะจบคลิปแล้ว ประมาณมาเดี๋ยวผมลองขับลองขี่ให้ดูขี่ได้นะ ผมอยากจะลองขับเหมือนกันเนี่ยผมจะขี่วนๆแถวนี้แหละ พื้นที่ขี่มันน้อยพี่มันแคบ ไฟสูงใช้งานได้ไฟต่ำใช้งานได้นะพี่ ตัวนี้ข้อดีของมันคือ ปิดเปิดไฟได้นะครับพี่ เนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่รถติดขี่ได้ปกติเลย เวฟร้อยเวฟร้อยนะครับพี่ใครที่มองหาเวฟร้อยเอาไปใช้งาน หรือว่า จะซื้อไปให้คนที่บ้านใช้ อยู่กรุงเทพจะซื้อไปให้แม่ใช้ อยู่ที่ไหนก็ช่างไปจะซื้อไปให้เมียใช้ก็ บอกณรงค์ได้เลยนะพี่ณรงค์จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งถึงหน้าบ้านพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยมีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวนะครับพี่รถถึงหน้าบ้านเลย ประมาณนี้นะครับงั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่สำหรับวันนี้เนาะถ้าใครมองหาเวฟร้อยก็ฝากกดติดตามด้วยนะพี่เนาะขอบพระคุณมากครับ